วันที่ สิบหก กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าร่วมกิจกรรมโครงการพลังบวร สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอำเภอเมืองเพชรบุรี ณ วัดเจริญศรีมณีผล อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี ต่อมาเวลา สิบนาฬิกา สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการอัตราค่าจ้างผู้ต้องขังเรือนจำกลางจังหวัดเพชรบุรี ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมเรือนจำกลางจังหวัดเพชรบุรี วันที่ สิบเจ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี จัดประชุมสำนักงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี วันที่ สิบแปด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี ร่วมพิธีเปิดงานตลาดเกษตรกรเพชรบุรี ณ สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรี ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินการ โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ ตามมติคณะรัฐมนตรี ณ ห้องประชุมสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบุรี วันที่ สิบเก้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมพิธีบำเพ็ญถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี ณ หอประชุมวัดมหาธาตุวรวิหาร อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี วันที่ ยี่สิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี ณ ลานรัฐพิธีศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าที่สำนักงาน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี ณ วัดปากลัด อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี